งค่ะนะอาจจะเป็นระดับน้องๆประถมปลายก็ได้นะคะม.ต้นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะเรามาดูนะคะครูจะพูดถึงเรื่องของคำนะคะในภาษาไทยคำในภาษาไทยเนี่ยนะคะชนิดของคำนะมีทั้งหมดเจ็ดคำนะคะคำที่หนึ่งที่ครูจะสอนไปคือคำนามนะคำนามนะคะคำนามคืออะไรคำนามคือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่รวมถึงอาจจะเป็นลักษณะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้นะคะเรียกว่าเป็นคำนามหมดเลยซึ่งแบ่งออกเป็นห้าชนิดนะคะหนึ่ง หนึ่งนะคือสามัญนามอ่าสามัญนามคือคำนามที่ใช้เรียกสิ่งต่างๆแบบไม่ได้เจาะจงนะคะอาจจะเป็นอาหารกล่องกระติกน้ำจิงโจ้ของขวัญกระเป๋าแบบนี้เป็นต้นอันที่สองค่ะคือวิสามัญนามแน่นอนค่ะวิสามัญนามต้องเฉพาะเจาะจงชื่อเฉพาะนั่นเองจะเป็นของคนสัตว์สิ่งของสถานที่หรือชื่อคนยี่ห้อชื่อบริษัทแบบนี้เป็นต้นเลยนะคะหรือเช่นเช่นครูเพ็ญศรีพระอาทิตย์ทำไมพระอาทิตย์ถึงเป็นเพราะพระอาทิตย์มีหนึ่งมีหนึ่งดวงนะคะนะมีแค่ดวงเดียวอ่ะมีแค่ดวงเดียวภายในระบบสุริยะของเรานะคะพระจันทร์อ่ะพระจันทร์ก็มีแค่ดวงเดียวนะคะนะพระจันทร์นี่คือเป็นแบบว่ามีดวงเดียวในโลกของเราอะค่ะเป็นบริวารของโลกนะคะพูดถึงโลกด้วยโรงเรียนค่ะนะคะเช่นโรงเรียนเซนต์คาเบรียลนะคะอ่าม้านิลมังกรอ่าจังหวัดกรุงเทพมหานครแน่นอนเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยเกาะแก้วพิสดารแบบนี้ค่ะณตรงนี้ถือว่าเป็นวิสามัญนามเป็นคำนามที่ใช้เป็นชื่อเฉพาะเจาะจงนะคะอาจจะเป็นชื่อคนชื่อสัตว์ชื่อสถานที่ก็ได้ต่อไปค่ะมาดูชนิดที่สามกันคำนามชนิดที่สามคือสมุหนามสมุหนามคือคำนามที่แบบว่าเรารวมเป็นหมวดหมู่เป็นกลุ่มนะคะมักจะมีคำว่ากลุ่มเหล่ากลองคณะเอาใหม่นะคะกลุ่มเหล่าพวกกลองคณะบริษัทฝูงโขงช่อสโมสรพวกนี้เป็นต้นแต่อย่าลืมนะสมุหนามณตรงนี้จะอยู่หน้าคำนามจะอยู่หน้าคำนามนะคะจะอยู่หน้าคำนามนะก็เช่นอะไรฝูงนกกลุ่มผู้ประท้วงเหล่านักเรียนสมาคมศิษย์เก่าฝูงปลาแบบนี้เป็นต้นค่ะต่อไปค่ะอันที่สี่ค่ะลักษณะนามอืมลักษณะนามคือคำที่ใช้บอกลักษณะของคำนามที่อยู่ข้างหน้าเช่นนะเช่นนะหนังสือหนึ่งเล่มอย่างเงี้ยค่ะเกวียนหนึ่งเล่มเทียนเข็มกรรไกรสิ่วอาวุธต่างๆเนี่ยค่ะจะเป็นเล่มนะต่อไปจ้ะภิกษุพระภิกษุพระสงฆ์สามเณรหรือชีเราเรียกเป็นรูปนะจ๊ะนะต่อไปค่ะแหอวนสวิงโพงพางอ่าใช้เป็นอะไรอุปกรณ์ในการจับปลาเออหน่วยเป็นปากนะ <laughs> ลักษณะนามเป็นปากค่ะร่มฉัตรธนูหน้าไม้ เบ็ดช้อนส้อมซอรถนะคะ นี่อันนี้มีลักษณะนามเป็นคันนั่นเองนะ ต่อไปจากถนนทางสายน้ำเป็นสายค่ะ บ้านมุ้งตึกนะคะ เป็นหลังค่ะ พลุจากปลาย่างเป็นตับนะจ๊ะ แมวรุ้งเก้าอี้เป็นตัวนั่นเอง อ่ะ ต่อไปจ้ะ เรามาดูนะคะ ข้อควรจำแน่นอนที่ครูบอกว่า เฮ้ย ถ้าสมุหนาม สมุหนามต้องอยู่หน้า เห็นไหม อยู่หน้าคำนาม เช่น กลุ่มนักเรียน กลองลูกเสือ แบบนี้เป็นต้นค่ะ กองลูกเสือ แต่ถ้าทำไม คำนำนะคะ บวกคำลักษณะนามที่อยู่ท้าย เช่น เทียนพรรษาหนึ่งต้น ลิฟต์สามตัว นักเรียนสองกลุ่ม ขยะสามกอง แบบนี้เป็นต้นนะ จะเป็นลักษณะนาม โอเคนะ ดูตำแหน่งนะคะ ของคำนามให้ดี และอันที่ห้านะคะ อันสุดท้าย คืออาการนาม มักจะมีคำว่าการความนำหน้า ถูกไหม มีการมีความนำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษ เพื่อต้องการบอกอาการหรือบอกสภาพต่างๆค่ะ เช่น การตามด้วยคำกริยานะ การวิ่ง การนอน การพูด การออกกำลังกายแบบนี้เป็นต้นค่ะ ความบวกคำวิเศษนะคะ เป็นคำกริยาที่เกี่ยวกับพวก เอ่อ นามธรรมค่ะ จิตใจนะ พวกนี้ เช่น ความดี ความรัก ความคิด ความรู้ แบบนี้เป็นต้นค่ะ ระมัดระวังให้ดีนะคะ ถ้าคำที่มารวมกันแล้ว จะเช่นพวกการแพทย์ การคลัง การไฟฟ้า ความหลัง ความอาญา การประปา การเมือง การไฟฟ้า การงาน การบัญชี ตรงเนี้ยมันไม่ได้ตามไปด้วยคำกริยา และไม่ได้ตามไปด้วยคำวิเศษ เราถือว่าเป็นสามัญนาม เออ เราถือว่าเป็นสามัญนาม นั่นเองจ้ะ เรามาดูกันต่อนะคะ แบบฝึกหัดกันค่ะ คำว่าโรงเรียนและโรงเรียนเซนคาเบียน คำใดเป็นสามัญนาม ก่อนอื่นน้องๆต้องรู้ว่า เอ้ย สามัญนามคืออะไร คือคำนามที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงใช่ไหม ดังนั้นแน่นอนค่ะ ข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบโรงเรียนนะ ตอบโรงเรียนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ ผู้กำกับนะคะ จัดหมู่ อ่า จัดหมู่นะ หมู่คำที่หนึ่งค่ะ ผู้กำกับจัดหมู่ลูกเสือค่ะ ปหก ทั้งหมด สี่สิบสอง หมู่ อยู่ข้างหลังนะ กลางสนามฟุตบอล อ่า คำที่ขีดเส้นใต้ คืออะไร หมู่ครั้งที่หนึ่งค่ะ ผู้กำกับจัดหมู่ลูกเสือ สังเกตค่ะ เป็นหมู่ลูกเสือ เป็นกลุ่ม เป็นก้อน เป็นกองนะคะ อยู่ข้างหน้าคำนาม ดังนั้นเป็นสมุหนามค่ะ สมุหนาม ต่อไปค่ะ ทำไมเอ่ย เขาจัดทั้งหมดกี่กลุ่มคะ อ่า กี่หมู่คะ สี่สิบสอง หมู่นะคะ หมู่อยู่ข้างหลังค่ะ แบบนี้เป็น ลักษณะนาม อ่า ลักษณะนะคะ ลักษณะนาม เป็นต้น อ่ะ ต่อไปจ้ะ มาดูข้อที่สามค่ะ ให้เติมการและความคำที่กำหนดให้ถูกต้องนะ นะ เช่นการสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยค่ะ นะ ความลับไหม ความลับค่ะ การอะไรเอ่ย ออกกำลังกายเนาะ ต้องเป็นการออกกำลังกาย แข่งขันค่ะ การแข่งขัน รู้สึกนะจ๊ะ คือความรู้สึกค่ะ ประมาท ความประมาทนั่นเองค่ะ การเลี้ยงดูเติมไปแล้วนะ อันนี้มีการเรียบร้อยแล้วค่ะ ความหวังดี ความดี ความประพฤติ เขาเติมให้เราแล้วนะคะ การต่อสู้ การวิ่ง ความสะอาด นะ ความซื่อสัตย์ ความศรัทธา อ่า เติมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อเลยนะ ต่อเลยนะ ข้อที่สี่ คำว่าการไฟฟ้า การรถไฟ การความแพร่ง นะคะ เอ่อ การกีฬา การบ้าน ความหลัง การงาน การเงิน การโรงแรม เป็นอาการหรือนามหรือไม่ คำตอบคือไม่เป็น เพราะอะไรเอ่ย เพราะคำดังต่อไปนี้ที่ครูพูดมานะคะ การไฟฟ้า การรถไฟ ความแพร่ง การกีฬา การบ้าน ความหลัง การงาน การเงิน การโรงแรม เป็นคำอะไรเอ่ย เพราะเป็นคำสามัญนามค่ะ เดี๋ยวนะคะ สามัญนาม อ่า เป็นสามัญนามนั่นเองค่ะ